ถ้ารอมฎอนปีนี้เป็นรอมฎอนสุดท้ายในชีวิตของคุณ คุณจะไม่ได้มีโอกาสเจอกับรอมฎอนอีกแล้ว นี่คือรอมฎอนสุดท้าย คุณจะนอนไหมครับ คืนนี้จะนอนไหม หรือว่าจะทุ่มทำความดีให้สุดๆไปเลย คำถามก็คือ แล้วรู้ได้ยังไง ว่านี่ไม่ใช่รอมฎอนสุดท้ายของเรา
ผู้ที่อำลาจากไป ทั้งตัวเราและผู้ที่อำลาจากไป หลายต่อหลายชีวิตแทบทุกชีวิตเลยเขาไม่เคยคิดด้วยซ้ำไปว่าปีที่แล้วจะเป็นรอมฎอนปีสุดท้ายของชีวิตของเขา ไม่มีใครค้ำประกันได้ว่ารอมฎอนปีนี้จะเป็นปีรอมฎอนปีสุดท้ายของชีวิตของเราหรือเปล่าก็ไม่มีใครสามารถจะค้ำประกันได้ เพราะที่อำลาจากเราไป มีทั้งคนที่แข็งแรงกว่าเรา หนุ่มสาวกว่าเรา แล้วก็อายุน้อยกว่าเรา ล้วนแล้วแต่อำลาจากเราไปแล้วทั้งนั้นเลย รอมฎอนเดือนแห่งการญิฮาดเดือนแห่งการต่อสู้ดิ้นรน เดือนที่อามัลอิบาดะห์ของเราจะได้ทบต้นทวีคูณ เดือนที่เต็มไปด้วยพระเมตตาอันยิ่งใหญ่ ไพศาลจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เดือนแห่งการนิรโทษ เดือนแห่งการอภัยโทษทั้งหมดจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถึงขนาดท่านนบีได้กล่าวไว้ว่า น่าสังเวช น่าอัปยศในใจใดใครก็ตามที่มีโอกาสได้ใช้ชีวิตอยู่ในรอมฎอน แล้วเขายังไม่ได้รับการอภัยชีวิตของเขายังไม่สามารถจะทำให้ชีวิตร่างกายเขาบริสุทธิ์ผุดผ่องได้นับว่าเป็นสิ่งที่เขา น่าจะไม่มีอะไรที่จะเสียใจมากไปกว่านี้อีกแล้ว อัลลอฮ์ตรัสชัดเจนว่า ชะฮรุรอมฎอนเดือนรอมฎอนนั้นเดือนที่อัลกุรอานจะถูกประทานลงมา ตลอดสามร้อยหกสิบห้าวันที่ผ่านมา เราอาจจะไม่ค่อยได้อ่านกุรอานกันเท่าที่ควร วันนี้ เรามีกุรอานที่บ้านเรา เราขอให้เรามีโอกาสหยิบจับขึ้นมาเถอะครับ อ่านคล่องไม่คล่องพยายามอ่านเถอะ เพราะอย่าลืมว่าทุกตัวอักษรที่เราอ่านไป ได้ผลบุญสิบคุณงามความดี ท่านนบีบอกว่าไม่ใช่วรรคนะได้สิบคุณงามความดี ทุกตัวอักษรหนึ่งอักษรเท่ากับสิบความดีนบีถึงบอกว่าอาลิฟ สิบความดี ลามสิบความดีมีมสิบความดีแค่เราอ่านคำว่าอาลิฟลามมีม อัลลอฮ์จดบันทึกให้เราได้สามสิบคุณงามความดีแล้วเช่นเดียวกัน วันนี้อ่านเถอะครับอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวว่าถ้าเราอ่านกุรอานและอ่านไม่คล่องคนนั้นจะว่าคนนี้จะว่าจะมีบาปไม่ใช่หรอก ท่านนบีบอกใครก็ตามที่อ่านอัลกุรอาน แล้วก็อ่านยังไม่คล่องอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ผลบุญเขาอย่างมากมายมหาศาลให้ถึงสองคุณงามความดี นั่นหมายความคุณงามความดีหนึ่งอาจจากอ่านอ่านกุรอาน คุณงามความอีกอันหนึ่งก็คือพยายามมานะพยายามที่จะอ่านให้มันคล่องได้ถึงสองคุณงามความดีทีเดียว เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปอายใคร คนที่จะเป็นคนตำหนิเราคนที่จะเป็นคนให้ความดีเราไม่ใช่มนุษย์ด้วยกันแต่คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หยิบมาอ่านนะครับถ้าอ่านหัวใหญ่ไม่ได้อ่านต้นเล็กๆก็ได้กุลวัลลอฮุฟากุลอัลรบินนะอะไรที่เราอ่านได้อ่านเถอะมันเป็นคุณงามความดีมากมายมหาศาลเหลือเกิน ที่สำคัญเมื่อรอมฎอนมาถึง อย่าทำว่ารอมฎอนเป็นเดือนที่เรานอนหลับทับสิทธิ์เอาแต่นอนโดยอ้างว่า โอ้เดือนรอมฎอนจะเอาอะไรกันมากมายเป็นเดือนที่เราต้องอดข้าวอดน้ำอดอาหารเพราะฉะนั้นที่ทำงานเราเตรียมห้องไว้เลยเตรียมหามุมไว้เลยสำหรับขอแอบไปงีบสักนิดหนึ่งแต่อย่าลืมว่ารอมฎอนที่แท้จริงของเราบรรดาคนที่เขาเคร่งครัดในหลักการของศาสนาบรรดามุสลิมมุมิน ตั้งแต่สมัยท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จนถึงสมัยนี้เดือนรอมฎอนเป็นเดือนแห่งการญิฮาด เดือนแห่งชัยชนะเดือนแห่งการปรับปรุงแก้ไขตัวเองเดือนแห่งการแก้ไขปัญหาในครอบครัวปัญหาของตัวเองและทุกสิ่งทุกอย่างที่เราชนะทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ได้เกิดขึ้นในเดือนรอมฎอนทั้งสิ้น ดูสิ รอมฎอนเดือนแห่งสมรภูมิครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของอิสลามในสมัยของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สมรภูมิบาดัรสมรภูมิที่ยิ่งใหญ่เหลือเกิน สมรภูมิที่เกิดขึ้นเรียกว่ามุสลิม มีม้าเพียงสองตัวแต่ข้าศึกมีม้าถึงหนึ่งร้อยตัว ยุทโธปกรณ์ของเขามีเหนือกว่าพวกเราหลายอย่างนะ ขณะเดียวกันจำนวนคนที่ต้องต่อสู้กันเขามีมากกว่าหลายเท่านะ แต่เราชนะเขาอย่างราบคาบเป็นการชัยชนะที่ทำให้ข้าศึกนั้นปราชัยแล้วก็เกรงขามเราไปอีกนาทีเดียวนั่นคือในสงครามบาดัร เกิดขึ้นในปลายของเดือนรอมฎอนเช่นเดียวกัน และไม่ใช่หรอกครับว่าฟัตฮุลมักกะห์ ชัยชนะของผู้พิชิต ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เกิดขึ้นจนกระทั่งทำให้บรรดากุฟาร์นั้นเกรงขามความยิ่งใหญ่ของมุสลิม ก็เกิดขึ้นในเดือนรอมฎอน สงครามสมรภูมิฮิตตีน และในสมรภูมิไอนุลยาลูดก็เกิดขึ้นในเดือนรอมฎอน และอะไรอะไรอีกหลายอย่างที่ทำให้ทุกคนเห็นว่ารอมฎอนเป็นเดือนสำคัญของพี่น้องมุสลิมเป็นเดือนแห่งชัยชนะเป็นเดือนแห่งการประกาศความยิ่งใหญ่เป็นเดือนที่เราจะภาคภูมิใจที่เราจะสามารถทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเมื่อความจริงปรากฏความเท็จจะมาลายสิ้น แม้กระทั่งมหาวิทยาลัยที่ยิ่งใหญ่ของอิสลามอันหนึ่ง คือมหาวิทยาลัยอัลอัซฮาร์ ที่อยู่ในกรุงไคโรประเทศอียิปต์ในขณะนี้ซึ่งถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยศาสนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและเป็นมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่สุดซึ่งวันนี้มีอายุพันกว่าปีแล้วก็เกิดขึ้นเปิดวันแรกก็ในเดือนรอมฎอนเช่นเดียวกัน บารักัตของเดือนรอมฎอนนั้นทำให้ในแห่งนี้ได้เผยแพร่อุลามะนักวิชาการจนถึงปัจจุบันนี้หลายล้านคนจนถึงปัจจุบันนี้เกิดจากมหาวิทยาลัยที่ยิ่งใหญ่ก็เกิดขึ้นเดือนรอมฎอนเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเดือนรอมฎอนไม่ใช่เดือนรอมฎอนที่เราจะนอนหลับทับสิทธิ์ ไม่ใช่เดือนรอมฎอนที่เราจะทำให้คนไม่ดีนั้นครองเมืองไม่ใช่ให้ทำให้เอาความคิดความอ่านการตัดสินใจของคนที่ไม่มีความรู้ให้คนที่คิดจะทำลายอิสลามนั้นให้ขึ้นมาเป็นใหญ่ไม่ใช่ เดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่ต้องตอบสู้กอบกู้เอาสิทธิเสรีภาพของเรากลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งให้เกิดขึ้นในรอมฎอนเช่นเดียวกัน ท่านพี่น้องที่เคารพรัก ขอฝากท่านพี่น้องว่า วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในยุคนี้ทำให้คนทั้งโลกได้รับรู้ เรามีพี่น้องของเราอีกส่วนหนึ่งวันนี้เขาลำบากเหลือเกิน พี่น้องของเราในปาเลสไตน์ พี่น้องของเราในกาซาในฉนวนกาซาและอีกหลายเมืองในบรมะอีกหลายเมืองที่เขาไม่มีบ้านอยู่ บ้านเมืองเขาถูกทำลายราบไม่เหลือเลย มัสยิดไม่เหลือเลยเขาถูกโดรนถูกระเบิดทำลายจนทุกวันนี้เขาไม่มีที่จะอยู่ อาหารการกินก็ไม่มี หน้าหนาวหิมะตกฝนตกไม่มีแม้กระทั่งหลังคาที่จะคุมเด็กเสียชีวิตไปเพราะไม่มีผ้าห่มกันหนาว ผู้หญิงและเด็ก เกือบห้าหมื่นกว่าชีวิตเสียชีวิตไป คนบาดเจ็บอีกนับแสนคนขาขาดแขนขาดและลูกกำพร้าอีกนับเป็นหมื่นหมื่นชีวิตวันนี้ และที่เขาวันนี้ถึงเวลาที่เขาจะสงบเขาจะกลับไปยังแผ่นดินเดิมของเขา ที่เขาต่อสู้เขาอยู่ในแผ่นดินนั้นเพื่ออะไรเพื่อประกาศญิฮาด ญิฮาดที่เข้มแข็งที่สุดก็คือการญิฮาดที่รักษาแผ่นดินเกิดของตัวเองเอาไว้ให้ได้ เขาต้องการรักษาบ้านของเขาเอาไว้ ฮุบบุลวะฏอนมินัลอีมานความรักที่มีต่อประเทศชาติบ้านเกิดเมืองนอนนั้นเป็นส่วนของความอีมานศรัทธาอย่าปล่อยให้บรรดาคนเหล่านี้บรรดามายึดครองแผ่นดินของเราแผ่นดินของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาคนนั้นอย่าลืมว่ามุสลิมคือพี่น้องกันมุสลิมส่วนไหนเจ็บเราต้องเจ็บด้วย ถ้าหากว่าเขารู้สึกเขาลำบากแต่เรารู้สึกว่านี่เราอยู่บ้านสบายไม่เคยนึกถึงเขาเราจะเป็นมุสลิมที่สมบูรณ์แบบได้อย่างไรล่ะ ท่านพี่น้องที่เคารพรักสิ่งต่างๆเหล่านี้คือการจิฮาดทำอะไรไม่ได้เลยยกมือดุอาขึ้นมาวิงวอนทุกเวลาละหมาดให้พวกเขาสิครับ ขออัลลอฮ์ได้พวกเขาช่วยเขาพวกเขาให้เขาได้กลับมายังแผ่นดินของเขาปลอดภัยอีกครั้งหนึ่งและรักษามัสยิดอักซอให้เป็นของเราโดยสมบูรณ์แบบอีกครั้งหนึ่ง รักษาแผ่นดินที่เป็นฉนวนกาซาหรือแผ่นดินทั้งหมดเลยที่พวกเขาพยายามทำลายล้างออกไปแผ่นดินที่นบีของเราเผยแพร่อยู่ตรงนั้นบรรดานบีทั้งหลายทั้งหลายมีชีวิตอยู่ตรงนั้นทั้งหมดให้กลับมาเป็นของเราอีกครั้งหนึ่งอย่าให้พวกเขามายึดและมาขับไล่เรา แล้วมาทำทรมานพวกเราจนกระทั่งแทบจะเอาชีวิตไม่รอดกัน ดูอาวิงวอนให้กับเขาครับ ด้วยกายใจบริสุทธิ์อินชาอัลลอฮ์ในรอมฎอนมันจะเป็นดูอาที่วิงวอนเป็นดูอาที่อัลลอฮ์จะตอบรับสนองทุกๆคำวิงวอนของพวกเราอย่างน้อยที่สุดเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเรา เขาเจ็บเขาลำบากเราต้องเจ็บเขาลำบากไปกับเขาด้วยการที่เรายิงวอนให้เขานั่นเท่ากับเราช่วยส่วนหนึ่งในการที่เราญิฮาดปกป้องศาสนาอิสลามปกป้องแผ่นดินเกิดพร้อมๆกับพวกเขานั่นเอง